ย้อนเส้นทางรักสงกรานต์แมทจับมือฝ่าดราม่าร้อนก่อนปิดฉากรัก 5 ปี ออกมาประกาศเลิกย่างเป็นทางการแล้วสำหรับคู่ของแมทภีรนีย์และสงกรานต์เตชะณรงค์ โดยแมทเปิดใจบอกไม่เสียใจและก็ไม่เสียดายในความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นฝ่ายตัดสินใจเดินออกมาเอง พร้อมยืนยันการเลิกสงกรานต์ไม่มีเรื่องมือที่สามปิดฉากความรัก 5 ปี ลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วยังค้างคาเข้าออกที่บ้านอยู่ ครอบครัวพี่สงกรานต์ครอบครัวเตชะณรงค์รักและเอ็นดูให้ความเมตตากับแมทมากๆส่วนการที่ไม่ออกมาพูดก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องที่เลิกกันตอนแรกเพราะกลัวจะโดนทัวร์ลง ทั้งนี้แมทยืนยันความสัมพันธ์กับไฮโซพกเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น หากย้อนเส้นทางรักของทั้งคู่ก็ต้องเริ่มต้นมาด้วยกระแสข่าวถูกจับตาตั้งแต่ปี 2561 โดยเมื่อเดือนกรกฎาคมที่สาวแมทได้ประกาศเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มไฮโซแพทที่คบกันมา 14-15 ปี จนกลายเป็นสาวโสดสุดฮอตขณะที่ทางสงกรานต์เตชะณรงค์ได้แยกกันอยู่กับแอปทักษอรมาพักใหญ่ เพียงแต่ยังไม่ได้หย่ากันซึ่งเมื่อช่วงปลายปี 2560 แอปก็เผยว่าแยกกันอยู่มาเกือบปีแล้วสำหรับตนไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม และพร้อมเซ็นใบหย่าและแม้จะมีกระแสเชียร์ให้กลับมาคืนดีแต่แอปก็ยืนยันว่าไม่เปลี่ยนใจ เดือนกรกฎาคม 2561 มีการจับตามาว่าสองไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์กึ้งเฉลิมชัย ขายขนมจีบให้แมทหรือเปล่าซึ่งสาวแมทก็บอกว่าไม่ได้รู้จักสงกรานต์เป็นการส่วนตัว ต่อมาในเดือนสิงหาคมสงกรานต์ก็ให้สัมภาษณ์พร้อมกึ้งบอกว่าไม่ได้มีใครจีบแมท วันที่ 25 กันยายน 2561 แอปสงกรานต์จดทะเบียนหย่ากันก่อนที่ในเดือนตุลาคม 2561 จะมีข่าวซุบซิบดาราออกมาว่านางเอกสาวมอแอบคบหนุ่มสอ และลือว่าสงกรานต์ได้ควงสาวใหม่ไปเที่ยวนอร์เวย์หลังหย่าซึ่งคนก็โยงมาว่าเป็นแมท มีกระแสข่าวเมาเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ออกมาเป็นระลอกก่อนที่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2561 สงกรานต์จะยอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับแมทจริงและยืนยันว่าฝ่ายหญิงไม่ได้เป็นมือที่สาม เพราะเป็นการพูดคุยกันหลังจากหย่ากับแอปตอนที่บอกไม่รู้จักกัน คือตอนเป็นข่าวไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเพิ่งมารู้จักและสานสัมพันธ์กันภายหลัง จากนั้นไม่นานแมทก็ได้ออกมาเปิดใจว่ากำลังศึกษาดูใจกันจริงให้โอกาสเขาหลังจากที่เขาหย่าแล้ว ซึ่งก็มีประเด็นดราม่าตามมามากมายทั้งคนที่จับผิดเรื่องบทสัมภาษณ์ของทั้งคู่ และไม่พอใจในการให้สัมภาษณ์ของแมทจนตามไปด่าในโซเชียลกันจำนวนมากและมีกระแสแอนตี้แมท พากันประกาศไม่ดูละครที่เธอแสดงด้วยแม้จะเจอมรสุมกับกระแสดราม่ามากมายแต่แมทสงกรานต์ก็จับมือกันข้ามผ่านดราม่ามีไปเค้าดาวด้วยกันที่เขาใหญ่โชว์ความหวานและรูปคู่ออกมาให้ได้เห็นกันเป็นระยะ เริ่มเปิดตัวชัดเจนขึ้นขณะที่แมทเองก็เริ่มมีภาพไปทำกิจกรรมที่เขาใหญ่ ถ่ายรูปร่วมเฟรมกับครอบครัวของสงกรานต์ช่วยงานร้านของฝ่ายชาย มีช่วงหนึ่งที่แมทเจอกระแสดราม่าถล่มอย่างหนักกระทั่งเจ้าตัวได้ตัดสินใจฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดที่คอมเมนต์ทำให้เธอเสียหายจนหลายคนเริ่มออกมาขอโทษ ตามลบคอมเมนต์จนเกิดกระแสคิดจะเมนคิดถึงแมท เตือนสติชาวเน็ตว่าจะคอมเมนต์อะไรแรงๆให้ระวังโดนฟ้องกันด้วย